ประวัติของพระพุทธเจ้าจากเจ้าชายสู่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ช่วงที่หนึ่งปฐมธรรมอารัมภบทแห่งพระพุทธเจ้า สาธุ สันติ ขอความสงบจงบังเกิดแก่จิตใจของทุกท่านที่ได้มาฟังธรรมในวันนี้ ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้เริ่มต้นด้วยศาสนา ไม่ได้เริ่มต้นด้วยความศรัทธาเพียงอย่างเดียว แต่เริ่มจากชีวิตของมนุษย์ผู้หนึ่ง ผู้เกิดมาเป็นเจ้าชาย ผู้มีทุกสิ่ง แต่กลับละทิ้งทุกสิ่งเพื่อแสวงหาทางพ้น พระองค์คือเจ้าชายสิทธัตถะ ประสูติเมื่อกว่า สองพันหกร้อย ปีที่แล้ว ในกรุงกบิลพัสประเทศเนปาลปัจจุบัน ทรงเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะและพระนางสิริมหามายา แห่งราชวงศ์ศากยะ คำทำนายเมื่อแรกประสูติระบุว่า หากพระองค์อยู่ในโลกฆราวาสจะได้เป็นมหาจักรพรรดิ แต่หากออกบวชจะได้เป็นพระพุทธเจ้าผู้รู้แจ้ง พระบิดาจึงเฝ้าถนอมเลี้ยงดูอย่างดีหวังให้เจ้าชายอยู่ในทางโลก ทรงได้รับความสุขความร่ำรวยและความบันเทิงทั้งปวง ห้อมล้อมด้วยสตรีงามในประเทศ แต่ภายในพระทัยทรงเริ่มตั้งคำถามกับชีวิต เกิดมาทำไมตายแล้วไปไหน ทำไมคนต้องทุกข์ และในวันหนึ่งขณะเสด็จประพาสพระนคร เจ้าชายสิทธัตถะได้พบภาพสีภาพที่เปลี่ยนชีวิตตลอดกาล คือ หนึ่ง คนแก่ สอง คนเจ็บ สาม คนตาย สี่ นักบวชผู้สงบ พระองค์ตรัสรู้ทันทีว่า ความสุขในวังไม่ใช่ความจริงของชีวิต และจุดประกายแห่งการแสวงหาทางพ้นทุกข์จึงเริ่มต้นณบัดนั้น ช่วงที่สอง จุดเปลี่ยนสู่การออกผนวช แม้จะมีปราสาทสามฤดู แม้จะมีพระมเหสีผู้เปี่ยมด้วยความงามและรักมั่น แม้จะมีพระโอรสที่เพิ่งประสูติในวันเดียวกับที่พระองค์ตัดสินใจ แต่พระองค์ก็รู้แล้วว่า ชีวิตในวังคือกรงทอง ไม่ใช่คำตอบของการดับทุกข์ คืนหนึ่งใต้แสงจันทร์เงียบงัน เจ้าชายสิทธัตถะทรงทอดพระเนตรพระโอรส แล้วตรัสเบาๆว่า ราหุลพ่อจะกลับมาพร้อมความจริงสูงสุดของชีวิต และแล้วพระองค์ก็เสด็จออกจากพระราชวัง ทิ้งทุกสิ่งไว้เบื้องหลัง แม้แต่พระกระเสาก็ทรงตัดออกด้วยพระหัตถ์ และเดินทางสู่การเป็นนักบวชผู้แสวงหา พระองค์ทรงศึกษากับอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงที่สุดในยุคนั้นสองท่าน คืออลันดาและอุทกดา แต่ก็บรรลุได้เพียงฌานขั้นสูง ไม่ใช่หนทางหลุดพ้นอย่างแท้จริง พระองค์จึงเดินทางต่อ และพบเพื่อนนักบวชอีกห้า คน ซึ่งต่อมารู้จักกันในนามปัญจวัคคีย์ พระองค์ร่วมฝึกตบะอย่างเคร่งครัด อดอาหารดำรงตนอยู่แต่ในความทรมาน จนร่างกายซูบผอมเห็นซี่โครงเหลือเพียงหนังหุ้มกระดูก แต่สุดท้ายพระองค์ก็ตรัสสู้ว่า ทางแห่งความสุดโต่งทั้งสองสุขสุดขีดและทุกข์ทรมานล้วนไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ จึงทรงละการทรมานตน และหันมาเดินตามแนวทางสายกลาง มัชฌิมาปฏิปทา ทำให้ปัญจวัคคีย์ผิดหวังและพากันละทิ้งพระองค์ แต่พระองค์ไม่เสียใจ และมุ่งสู่โคนต้นโพนะ พุทธคยา เพื่อบำเพ็ญเพียรอย่างสงบ และตั้งปณิธานไว้ว่า หากคืนนี้ยังไม่รู้แจ้ง แม้เลือดเนื้อจะเหือดแห้งไป ก็จะไม่ลุกจากที่นี้ ช่วงที่สาม การตรัสสู้ใต้ต้นโพ คืนแห่งความเงียบสงัด เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะนั่งสมาธิใต้ต้นโพนะ พุทธคยา พระองค์มีจิตแน่วแน่ ไม่ไหวเอนด้วยความกลัวหรือความปรารถนาใดๆ ในคืนนั้นเอง พญามารวัสวดีพร้อมเหล่าบริวาร มาบีบคั้นพระองค์ด้วยพลังแห่งความมืด ทั้งลมพายุฝนฟ้าแลบฟ้าร้อง และกิเลสในจิตใจที่เข้ามาหลอกล่อ แต่พระองค์กลับนิ่ง แม้มีธิดามารทั้งสาม มายั่วยวนด้วยรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัส พระองค์ก็ไม่ไหวเอน เพราะเห็นทุกอย่างเป็นอนิจจัง จากนั้นพญามารท้าพระองค์ให้แสดงพยานว่า ตนสมควรตรัสสู้แล้วจริงหรือ พระองค์ไม่กล่าววาจาใด แต่ทรงเอื้อมพระหัตถ์ขวาแตะพื้นดิน เพื่อให้แผ่นดินเป็นพยาน แผ่นดินสะเทือน เสียงฟ้าร้องครืน แสดงว่าธรรมทั้งหลายที่พระองค์ได้บำเพ็ญมา ล้วนจริงแท้บริสุทธิ์ พญามารแพ้แพ้ไป ในยามรุ่งอรุณของวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือน หก พระองค์เข้าสู่ญาณขั้นลึกที่สุด ปฐมยามทรงบรรลุปุเพนวสานุสติญาณ ระลึกชาติได้หลายภพหลายชาติ มัชฌิมยามทรงบรรลุจุตูปปาตญาณ เห็นการเวียนว่ายตายเกิดของสรรพสัตว์ตามกรรม ปัจฉิมยามทรงบรรลุอาสวัคขยาน ทำลายอาสวกิเลสสิ้น กลายเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างสมบูรณ์ พระองค์ตรัสสู้ว่า สิ่งใดเกิดแต่เหตุสิ่งนั้นย่อมดับเพราะเหตุ นั่นคือความจริงสูงสุดของชีวิต พระองค์มิได้หยุดเพียงแค่นั้น แต่กลับหันพระทัย จากการหลุดพ้นส่วนตนสู่การโปรดเวไนยสัตว์ พระองค์จึงได้ดำเนินชีวิตใหม่ในฐานะ พระศาสดา เพื่อโปรดสัตว์ทั่วหล้า ให้พ้นจากกองทุกข์เหมือนดังที่พระองค์พ้นแล้ว ช่วงที่สี่ การแสดงปฐมเทศนาและกำเนิดพระสงฆ์สาวก หลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสสู้ใต้ต้นโพแล้ว พระองค์มิได้หวงแหนความรู้แจ้งนี้ไว้เพียงลำพัง แต่ทรงมุ่งมั่นที่จะแบ่งปันธรรมะให้กับผู้ที่ควรแก่การรู้แจ้ง พระองค์ทรงพิจารณาด้วยพระญาณว่า ใครคือบุคคลแรกที่ควรได้ฟังธรรม พระองค์ทรงรำลึกถึงอาจารย์ทั้งสองท่าน คือ อาลันดาและ อุทกดา แต่เมื่อทอดพระเนตรด้วยทิพยจักษุก็พบว่า ทั้งสองสิ้นชีวิตไปแล้ว พระองค์จึงหันพระทัยไปยัง ปัญจวัคคีย์เพื่อนนักบวชห้า คน ที่เคยละทิ้งพระองค์ไป เมื่อครั้งละการทรมานตน ขณะนั้นพวกเขาอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ในเมืองพาราณสี พระองค์จึงเสด็จพระดำเนินด้วยพระบาทเปล่า เป็นระยะทางกว่า สามร้อย กิโลเมตร เพื่อไปยังป่ามฤคทายวัน เมื่อปัญจวัคคีย์เห็นพระองค์มาแต่ไกล ก็พูดกันว่า อย่าต้อนรับเขาเลย เขาละความเพียรหันไปหาความสุขสบายแล้ว แต่เมื่อพระองค์มาใกล้ พวกเขากลับยืนขึ้นอย่างเคารพโดยไม่รู้ตัว เพราะพระรัศมีแห่งการตรัสสู้เปล่งออกจากพระองค์ และในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือน แปด พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาแก่ปัญจวัคคีย์ เป็นครั้งแรกในโลก เรียกว่าธรรมจักรวัตนสูตร แปลว่าสูตรแห่งการหมุนวงล้อแห่งธรรม ใจความสำคัญ คือ ทางสุดโต่งสองอย่างไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ ทั้งการหมกมุ่นในกามและการทรมานตน หนทางพ้นทุกข์ คือ มัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลาง ซึ่งประกอบด้วย อริยมรรคมีองค์แปดได้แก่ ความเห็นชอบความดำริชอบวาจาชอบการงานชอบ เลี้ยงชีพชอบความเพียรชอบสติชอบสมาธิชอบ เมื่อเทศนาจบลง โกณฑัญญะหนึ่งในปัญจวัคคีย์ได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นคนแรก พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า อัญญาสิวตโพโกณฑัญโญ แปลว่าโอโกณฑัญญะรู้แล้วหนอ นับเป็น พระอริยบุคคลองค์แรกในพระพุทธศาสนา และพระสงฆ์รูปแรกของโลก พระรัตนตรัยจึงบังเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก ได้แก่ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ นับจากวันนั้น พระพุทธเจ้าได้เดินทางเผยแผ่ธรรมะ ตลอด สี่สิบห้า พรรษา โดยไม่มีวันหยุดแม้แต่วันเดียว เพื่อจุดแสงสว่างในใจเวไนยสัตว์ ให้พ้นจากทุกข์เหมือนดังที่พระองค์ได้พ้นแล้ว ช่วงที่ ห้า ปรินิพพานและมรดกทางธรรม สี่สิบห้า พรรษา พระพุทธเจ้าเสด็จพระดำเนินไปยังแคว้นอื่นๆ โปรดเวไนยสัตว์ไม่หยุดพัก เพื่อให้มนุษย์รู้จักทางพ้นทุกข์ และเข้าใจความจริงแท้ของชีวิต พระองค์เทศนาโดยไม่เลือกชั้นวรรณะ ไม่แบ่งเพศอายุศาสนาหรืออาชีพ ใครที่มีศรัทธาพระองค์ก็ทรงแสดงธรรมให้ พระองค์ตรัสสู้เอง โดยไม่มีใครสอน และยังถ่ายทอดธรรมะไว้ครบถ้วน แก่สาวกเพื่อสืบทอดพระศาสนาต่อไป ในปีสุดท้ายแห่งพระชนมชีพ พระพุทธเจ้าทรงพระประชวรหนัก แต่ก็ยังทรงฝืนพระวรกาย เดินทางไปยังเมืองกุสินารา เมื่อถึงใต้ร่มไม้สาละคู่ พระองค์ทรงประทับตะแคงขวา ในท่าปรินิพพาน พระสาวกจำนวนมากหลั่งน้ำตา เพราะรู้ว่ากำลังจะสูญเสียพระองค์ไปตลอดกาล แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ธรรมะและวินัยที่เราตถาคตแสดงไว้แล้ว จะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลายหลังเราล่วงลับไป พระองค์มิได้ทิ้งอะไรไว้ นอกจากพระธรรมคำสอน ที่ทรงเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง จงทำตนให้เป็นกอบแก่ตน จงยึดธรรมะเป็นที่พึ่งอย่าเอาสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย ก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระองค์ได้ตรัสพระวาจาสุดท้าย วยธรรมา สังขารา อัปปมาเทนะสัมปาเท แปลว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด และแล้ว พระพุทธเจ้าก็เสด็จดับขันธปรินิพพาน เมื่อมีพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา แผ่นดินสะเทือน สาลผลิดอกบานสะพรั่ง แม้จะไม่ใช่ฤดูกาล ฟ้าทั้งฟ้า เงียบงัน โลกสูญเสียบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ แต่ในอีกด้าน โลกได้รับมรดกแห่งธรรมที่ไม่ตาย เพราะพระพุทธองค์มิได้สอนให้ยึดติดในพระองค์ แต่ทรงสอนให้เข้าถึงธรรมะ พระองค์จากไป แต่แสงสว่างแห่งธรรมยังอยู่ และยังคงเปล่งรัศมี ในใจของผู้มีศรัทธาตลอดกาล